เกิดเหตุสยองสุดสะเทือนขวัญครับเมื่อลิงชิมแปนซีตัวหนึ่งครับตรงเข้าไปทำร้ายหญิงสาวคนหนึ่งครับจนใบหน้าของเธอเสียโฉมตลอดกาลครับและหมึกกรุบครับเขาออกรสชาติใหม่มาสามรสนะครับทุกคนลองรสชาติไหนแล้วบ้างสามารถแชร์ได้ในคอมเมนต์นะครับโดยลิงที่ก่อเหตุนะครับมีชื่อว่าทราวิสครับมันเป็นสัตว์เลี้ยงแสนรักของแซนดราครับเจ้าของบ้านผู้เสียสามีและลูกไปเธอจึงตั้งใจเลี้ยงดูลิงตัวนี้เสมือนลูกแท้ของตัวเองครับมันใช้ชีวิตร่วมกับแซนดราเฉกเช่นมนุษย์ครับแล้ววันหนึ่งเนี่ยแซนดราก็สังเกตเห็นว่าทราวิสครับดูหงุดหงิดผิดปกติครับเธอจึงแอบใส่ยาคลายเครียดลงไปในอาหารของมันครับแต่ว่าผลของยาตัวนี้ครับมันกลับยิ่งทำให้อาการมันรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆครับเธอจึงโทรเรียกซาร่าครับเพื่อนสาวของเธอมาช่วยเมื่อซาร่ามาถึงทาวิสกลับมองเธอเป็นคนแปลกหน้าครับเพราะวันนั้นเนี่ยซาร่าเพิ่งเปลี่ยนทรงผมมาครับทาวิสจึงไม่รอช้าพุ่งเข้าใส่และทำร้ายเธออย่างบ้าคลั่งครับแม้แซนด้าจะพยายามร้องห้ามและใช้มีดแทงไปหลายครั้งก็ตามซึ่งเหตุการณ์การทำร้ายอย่างบ้าคลั่งนะครับกินเวลาไปกว่า สิบสองนาทีฮะกว่าตำรวจจะมาถึงและต้องยิงทาวิสเพื่อหยุดมันครับแต่แม้ทาวิสจะถูกยิงไปหลายนัดครับมันก็ยังคงวิ่งหนีเข้าป่าไปได้ครับก่อนจะถูกพบเป็นศพในเวลาต่อมาครับซาร่าซึ่งบาดเจ็บสาหัสจากการถูกทาวิสโจมตีครับใบหน้าของเธอเสียโฉมถาวรนิ้วมือขาดและต้องใช้ชีวิตอย่างหลบซ่อนจากสายตาสื่อครับเหตุการณ์นี้ก็เลยกลายเป็นอุทาหรณ์ครั้งใหญ่ครับที่ทำให้หลายรัฐอเมริกาเนี่ยออกกฎหมายครับถึงการควบคุมและการครอบครองสัตว์ป่าอย่างเข้มงวดครับและเรื่องราวของทาวิสเนี่ยก็ยังคงถูกพูดถึงครับในฐานะบทเรียนสำคัญของการที่มนุษย์เนี่ยพยายามแหกกฎธรรมชาติครับเพื่ออยู่ร่วมกับสัตว์เดรัจฉานจนเกิดโศกนาฏกรรมตามมาครับและทุกคนเลยครับคิดว่าสัตว์ป่าเนี่ยสามารถใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับมนุษย์ได้ไหมครับ